อันนี้คือข้าวจากดอกดินนะคะ ทุกคนสามารถเอามาทำขนมได้นะคะนมเทียน
นะคะ
นมเทียนจากดอกดินนะคะ
นี่แหละ
ชาดอกดินไง
ชาดอกดินใช่ไหมคะ
ชาดอกดินที่
อ๋อ ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ สวยงามมากค่ะ นี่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 
เออ ดีที่หนูเป็นหวัด
ว้าว คน
อันนี้รู้ไหมคะว่าดอกอะไร
ดอกดินค่ะ
ค่ะ ดอกดิน
ดอกดอกที่ฮิตอะไรนะเขาเรียกว่า top hit
ติดชาร์จ ติดกระแส
ติดชาร์ตในตอนนี้
เป็นดอกติดกระแสค่ะตอนนี้ ดอกดินมีคุณสมบัตินะคะ กินแล้วสดชื่นนะคะ สามารถเต้นอะไรออกกำลังกายได้เลยนะคะ ถ้ากินแล้ว
ใช่ไหมคะ
เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
ว้าว
นะคะ
อันนี้เยี่ยม
รีบกินนะคะใคร
เราต้องไปเราต้องไปหาดอกดิน คือทุกแต่ก่อนทุกคนจะไม่กิน แต่ปีนี้มันโอเลยนะ เอ๊ะ
ถ้าใครรู้สึกว่า
แม่บ้านทานได้ปะเนาะแบบนี้นะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
มันมันจะทำให้เราเอ่อกระชุ่มกระชวยขึ้นไม่ถึงกับไม่ถึงกับปลุก
อ๋อ โอเค ดีมากเลยค่ะ
ค่ะชิมได้นะคะ
ขนมเทียนแก้วนะคะ
ถ้าชอบก็ติดต่อเลยนะคะ จากวังยาง
ว้าว
ค่ะ
คุณสุดซ่าขอบคุณนะคะ ทุกคน